ในที่สุดผมก็ได้ skin คริสต์มาสมาแล้ว ในที่สุดผมก็ได้มันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใช้โดยใช้ต้นคริสต์มาสเล่นกันเลยดีกว่าครับว่าจะบังทางขนาดไหน <laughs> ไปดูกันครับ ไม่ได้เป็นอีกแล้วครับผม ไม่หนี impostor เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นเลย เป็นอาชีพเดิมทั้งนั้นอุ้ยมี quest เดียวเองอะ อุ้ยมี quest เดียวเอง บอกเลยนะครับว่า บอกเลยว่า เสร็จไวแน่นอนครับ เสร็จไวแน่นอนครับ quest เลยเพื่อน อ้าว quest ยังไม่เสร็จอ่ะ เสร็จแล้ว เพื่อนไม่ทำ quest กันเลยเหรอ หรือว่าห้องนี้ quest มันปิดอยู่วะ อาจจะ quest อยู่ก็ได้ อาจจะปิดเวลาทำแล้วก็ไปเด้งตอน meeting แล้วพรุ่งนี้นี่ไงปิดด้วย อาจจะไปเด้งตอน meeting พอทำ quest เสร็จแล้วมันไม่ขึ้นนะคะอาจจะไปพรุ่งนี้อาจจะต้องตามไปเด้งตอน meeting เมื่อกี้เห็นเหมือนใครนะ เมื่อกี้เห็นสีเนี่ย สีอะไรนะ สีเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมชี้อยู่อ่ะ เหมือนเขา ดูกล้องอยู่แล้วมันมีศพอ่ะ เขาดูกล้องอยู่แล้วมันมีศพอ่ะ แกกดแล้วแกไม่ report อ่ะ แกกดแล้วแกไม่บอกอ่ะ ดูมันอย่างเงี้ย แกกดแล้วแกไม่บอกอ่ะโหวตสีเนี่ยแหละ แกกดแล้วแกไม่บอกอ่ะ ดู อย่างนี้เลย แกกดแล้วแกมันไม่บอกอ่ะ เฮ้ยปวดหัว แกกดแล้วแกไม่บอกอ่ะ แกจะกดเพื่ออะไรเนี่ย แกจะกด report เพื่ออะไร แกกดแล้วแกไม่บอกเนี่ย แกจะกดเพื่ออะไรฮะ แกจะกดแล้วไม่ report อ่ะ โอ้โห แทนที่จะไปโหวตไอ้นี่ กลับไปโหวตไอ้นี่ ดู มันอย่างเงี้ย มันไม่บอกอ่ะ มันพิมพ์บอกไม่เป็นเหรอ นี่ดู อะไรกันวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ยอมทำ quest กันอ่ะ ว่าผมไม่เชื่อใจสีมันอยู่ไกลสีนี้แหละ มันเหมือนจะฆ่าเราอ่ะ เอ๊ะ เป็นหรือเปล่า จะเป็นหรือเปล่า อยู่กับสีโอนัสละกันสีโอนัสมันก็เหมือนเขาเหมือน AFK อ่ะ โอนัสเขาเหมือน AFK อ่ะถูกไหม ดูดิ AFK อ่ะเป็นอะไร Imposter AFK เหรอ เลยเพื่อนจะรู้ว่าทามาถึงไหน ชนะแล้วเว้ย กดเลย กดเองก็ได้ ไม่เอาดีกว่า ไปป่วนเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาโหวตเรานะอย่าไปป่วนเขา ไปป่วนเขาดีกว่า รู้เคยไปถึงไหนแล้วอ่ะกดเลย โอ้ไปถึงตรงนี้ กดแล้วทำไมไม่พูดอะไรไงจะได้แบบเป็นวิญญาณจะได้สบายเนาะ กดแล้วไม่พูดอะไร ฉันจะเป็นวิญญาณแล้วฉันจะสบายเพราะฉันทำ quest เสร็จแล้ว เย้ฉันสบายแล้วฉันเป็นวิญญาณฉันไม่ต้องทำอะไรค่ะฉันสบายแล้ว ไอเป็นวิญญาณแล้ว ฮ่าไอไม่ต้องทำอะไรไอไม่ต้องโดนฆ่าคือผมอ่ะ ใช่ไหมคือผมมาโดนฆ่าคือไม่ได้โดนฆ่าสิคือผมแบบไม่อยากโดนฆ่าไงเป็นคนแบบกลัวไงไม่อยากโดนฆ่าผมก็เลยต้องโหวตออกแล้วปัญหาคือผมทำ quest เสร็จแล้วผมจะทำอะไรไม่รู้คือแทบตายยังไม่มีใครรู้เลย ผมก็เลยจะเป็นวิญญาณ เพื่อคอยดูว่าใครเป็น กับเพื่อนว่า who is ห่างเป็นอย่างนี้แหละ imposter ตายอีกแล้ว ไม่ใช่ตายนะ โอ้โหคุณค่าไปเท่าไหร่เนี่ยคุณค่าไปเท่าไหร่ โอ้โห คุณค่าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เย้สีเขียวเป็นฆาตกร สีเขียวเป็นฆาตกร คือผมใช่ไหมเป็นสี ผมเป็นสี เดี๋ยวนะผมเป็นสีเขียวเข้ม ผมเป็นสีเขียวเข้มแล้วผมโดนบดออกแต่สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนหรือสีลามตรงติดผิดสีมะนาวนั่นน่ะ เป็น impostor นะคะแต่ไม่ใช่เราเพราะเราเป็นเขียวเข้ม เขียวเข้มนี่เขาทาอะไรนะต้นคริสต์มาสใบไม้อะไรแบบนี้นะคะ อ้าวนานอีกแล้วนานอีกแล้วดูมันนานอีกแล้ว คือพอดีว่าผมเนี่ยผมเล่นโหมดธรรมดานะครับคือผมเนี่ยเล่นโหมดธรรมดามาเยอะแล้ว แล้วผมก็มาเล่นโหมด Hide and Seek ผมเล่นเป็น Seek ผมเล่นเป็น impostor นี่มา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 นี่ ทำไมผมเว้นไม่ได้วะ นี่ ผมเว้นไม่ได้อ่ะ นี่ ผมแปลกันนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปหาแล้วนะ ไปหาแล้วนะครับ ทำไมอ่ะ กดทำไมเฮ้ กดทำไมก็เราจะไปหาเลย No meeting I no meeting skip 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 ครับ เฮ้ยโหวตฉันทำไมอ่ะ โหวตฉันทำไมกำลังจะหามันเลยเป็น impostor เดี๋ยวไม่ให้เล่นแล้ว เดี๋ยวไม่เล่นโหมด hide and seek แล้วนะ ผมมี cooldown อยู่นะครับ ผมก็เลยทำการเดินแบบชิวๆ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนกัน คนแรก กติกาของเราห้าม sabotage เฮ้ย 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 นี่ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนกัน เฮ้ย นี่ report ทำไมอะ report ทำไม โอ้โห เองเลย เต็งเลย เต็งเลยอ่ะ ใช่ No report Noisy น้ำตาลรำคาญมากอย่าโหวตอย่าโหวต เออ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวจะไม่ให้เล่นแล้วนะโหมด Hide and Seek เนี่ย เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้เราคิวไปใช่ไหม โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้อะไรกันเนี่ย อะไรกันน่ะ คือแบบกำลังจะเล่นโหมด Hide and Seek มันๆเลย มาครับผมโหมด Hide and Seek ต่อนะครับผม เฮ้ย cooldown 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 จะได้แล้ว ผมก็เลยทำการเดินแบบชิวๆเฮ้ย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 ไม่อันนั้นเหรอ ไม่แอบเหรอ ไม่แอบเหรอ หือหือโอ้โห โดนไปเลย เฮ้ยโดนไล่ ไล่เหรอ จะไล่เหรอหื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 อ อะไรยังไงหือ นี่ก็ report อยู่ได้ skip ครับ ผมไม่รู้ skip ไปก่อน แกโดนแน่ แก แกโดนแน่ ผม sabotage ดีกว่าว่ะ sabotage ดีกว่า คุณจะได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย เย้ โอ้โห อ่า ใครเป็นหัวห้องครับ <laughs> โคโรนาไวรุไวรุนะไวรุ ไปครับผม โอเค เลยครับผม โค้ชพอบอกให้หาซิกมีคนรีบไปเต็มเลย ครับ ไปกันตาต่อไปกันเลยครับ